ผมสวัสดีทุกท่านนะครับนี่เอสได้เดินทางมาที่วัดป่าหนองหลวงนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงวัดป่าหนองหลวงนะครับตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระท่อมหลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นหลวงปู่สวงที่แห่ด้วยนะนั่งเรือสุพรรณหงษ์ตอนนี้ วันหวยออกนะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2567ครับมาส่งตัวเลขทราบข่าวว่าหลวงพ่อท่าน ขอเลขหลวงปู่นะครับ
สองหนึ่งแปดสามเจ็ด
ขอเลขหลวงปู่ไว้ที่นี่ให้มาส่องดูนะครับ ไม่รู้ว่าได้ตัวไหนนะครับ เรามาดูกันว่าหลวงพ่อท่านขอไว้หลวงปู่ท่านขอไว้
เรียกยายก็งิดเนาะลูกเอาโอ
จะได้ตัวไหนนะครับนี่เด้อ้
ยเจ้าก็งิด
หลวงปู่สุวรรณหงษ์
ยายเห็นไหมเลขอ่ะ
โอ้ในนี่ตรงไหนล่ะ
ยาย
นี่ยายเห็นไหม
ยายทำอะไร ส่งเลข
ดูเลขดูเลข
อืม
ดูเลข
ยายเห็นเลขอะไร
สองอะไรนะสองเนาะ
ยกมาดูเลยยาย
ฮะ
ยกมาดูเลย ยกขอดู
เดี๋ยวขอเอาก่อน
เออขอหลวงปู่ก่อนยกมาดูก่อน เห็นว่าหลวงปู่จุดไว้ที่นี่นะเลขอะไรเนาะเลข
เฮ้ยเอาเอาเลขอะไรเนาะ
ไปหมดมั้ง ไหนไหน
เลขอะไรยายดูชัดๆดิ
สามเอาสองหนึ่งอะไรล่ะ เลขนี่นี่
โอ้อันชัดเลย
สองหนึ่งแปด
อืม แปดบ่นี่
เจ็ดสี่บ่
อันนี้สาม
สามเจ็ดสี่ใช่ไหม
เออ
ใช่ใหญ่
เนอนี่เจ็ดสี่นี่
สามเจ็ด
เมนบ่
เออสามเจ็ด
สี่
สามเจ็ดสี่สวยงามมากใหญ่
สี่ อืม อืม สวยนะสวยนะเนาะ
สามเจ็ดสี่ละออจะนับจ้ะ
จ้าจ้าเออลูกเอาเว้ยโอ้ยตรงตรงๆเลยลูกเอาตาทุกสตุเลยทำความสะอาดเอาลูกเอาไอ้
สาธุสาธุ
ทำความสะอาดก็ไม่เห็น
สะอาด
วันนี้มา
เอ
เลขเนาะ
ทำความสะอาดให้หลวง
้ยลูกเอาไอ้
อ
ปู่
เลขโกนเลขเจ้าลูกรอยา
ืม ทำความสะอาดหลวงปู่เห็นเลขเจ็ดสี่
จ้าวันนี้มาทำความสะอาดให้หลวงปู่เห็นเลขที่รูป
อื มให้หลวงพ่อแล้ว
หลวงของหลวงปู่ จ้าสาธุสาธุ
ทำความสะอาดให้เอ๊ะสะอาด
ทำความสะอาดให้หลวง
เทน
อืม
ปู่
ฟันว่ายังไงหลวงปู่ไปบอกบ่
โอ้ยไม่ได้ไปบอกหรอกที่ไม่เคยมาวัดหลายวันแล้วนะ
อ๋อ ไม่ค่อยได้มา
มาที่วันพระ
เห็นว่า
นี่
คือว่าฝันว่าเมนอะไรนะ
ขายอะไรขายโรตีบ่
อ่าอย่าง
สามเจ็ดสี่สาธุ
ฮะ
สาธุ
เขาให้ถูก
จะกูด
ยายไม่เคยดูเพิ่งมาดูเพิ่งมาเห็นวันนี้
ร้านก็เป็นบ้าหมดแล้ว
อืม
รู้แสดง
นี่ถ่ายเอาอันนี้เนี่ย นี่ตรงนี้ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเอาไว้ทางนู้นข้างหลังน่ะ
นี่ เลขมันอยู่ตรงนี้น่ะอยู่
อ๋อ
เขาไม่ได้เอาไว้ข้างหน้า
เลขหลวงพ่อน่ะ
ยายบอกมาทุกวันพระแต่ไม่เคยได้ดู
อ้าว
เลยใช่ไหม
อาจจะทำความสะอาดตรงนี้ให้มันสวย
เออทำให้สวย
ให้มันสวยที่บ้านหลวงพ่อ
เห็นว่าพระจะมาวันไหนใหญ่
เนื้อบางพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้
เออ
กระท่อมหลวงปู่สวง
ยา
ยายได้เลขอะไรเมื่อกี้ดิเลขอะไรจำได้ไหม
จำได้แล้ว
เลขอะไรนะ
สามเจ็ดสี่
เห็นชัดไหม
จ้ะ
สามเจ็ดสี่ชอบไปว่าจะไปซื้อวันนี้
อยากซื้อแหละแต่ไม่มีเล็กซื้อ
เลขสองหนึ่งแปดสามเจ็ดสี่นะครับ คุณยายก็กวาดนะครับนี่เด้อวัดป่าหนองหลวงตำบลรายยายตำบลอาโพนบ่
โทน
อ๋อตำบลอาโพน
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จ้า
ที่วัดหนองหลวง
วันนี้ก็พรุ่งนี้พระมาสามสิบเก้ารูป
ตรงนี้พระมา
สามสิบเก้ารูป
อ๋อสามสิบเก้ารูป
จ้า
เป็น เป็นงานอะไรคะยาย
พระเดินธุดงค์อะไรวะ
พระเดินธุดงค์เป็นนิสิตนักศึกษาที่เรียนจบใช่ไหม
พระศิษย์นักศึกษาจากที่
อ๋อปัจ
มหาวิทยาลัยสุรินทร์ค่ะ
อ่าวิทยาลัยเขตสุรินทร์นะครับ มหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยเขตสุรินทร์นะครับ เดินปฏิบัติธรรมนะครับ เนื่องจากน่าจะเป็นเวลาในการปฏิบัติธรรม
จบนู่นทำภาษาเอง
อ๋อ
โอ้ไปจบที่พัมถ้ำภาไซ
ไปจบที่ถ้ำผาไซ
จ้า
ครับนี่เดอ FC นะครับ นี่ก็เป็นกระท่อมหลวงปู่สรวง นี่ปันนี่คือวัดป่าน้องหลวงนะครับตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะเป็นนี่พระอาจารย์นะครับเมื่อกี้นี่ก็มากระท่อมหลวงปู่อันนี้อะไรพระอาจารย์นี่
อืมพระพรหมทีหน้า
พระพรหม
ทีหน้า
สีหน้า
อืมโยมเขามาถวาย
โอ้ สาธุ
แล้วก็จุดธูปนี่จุดธูปเมื่อคืนนี้ได้นะ
โอ้
มันดี
เพิ่งเอามาถวายบุพอาจารย์
เพิ่งเอามาถวายเมื่อวาน
เมื่อวานโอ้โยมสาธุดีเด้อโยมทางไหนเนาะ
โยมจากบ้านม่วงปราสาทม่วงเจริญ
สองหนึ่งบ่จัน
อะไรสี่สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามโอ้สี่หนึ่งสามมองตาลายแล้ว
มองไม่เห็นบ่พี่
กล้องมันไม่ชัดเลย
มองลงไม่ชัด
จ้ะ
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามเนาะโอ้เลขรอแล้วสี่หนึ่งสาม
สวยใคร
สวยสี่หนึ่งสาม
เรามาดูมาก็อันนี้ทำมามาก
พระพรหมสีหน้าเนาะ
ครับผมสีหน้า
อันนี้อะไรยันเหมือนกันหมดนี่
อันนี้ก็เป็นตาเยื่อที่ไหน
โอ้ตายายด้วยอ๋อเอาไว้ที่นี่
ตากับยาย
ตากับยาย
เพราะว่าตั้งที่บ้านมันไม่อันนี้ก็เลยครับมาไว้ที่วัด
โอ้ตั้งที่บ้านเอาไม่ได้อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
บารมีไม่ถึง
แบบมีถึง
อ๋อเลยมาไว้ที่วัด อ๋อ มีตายายและมีพระพรหมสีหน้าด้วย อ่ะเห็นไหมพี่เห็นเลขอะไร เลขอะไรนะเมื่อกี้นี่
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามชอบไหมเลขนี้
ชอบเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน อืม
วันนั้นนนฝันว่าจับได้จับปลาได้ตั้งเยอะเนาะตาคนจับปลาให้
ฝันเมื่อวันไหน
มันไม่ได้ซื้อหวยงวดงวดเนี่ยที่วันที่หนึ่งวันนั้นนะ
งวดที่ผ่านมาเลขออกแล้วฝัน
จ้า ไม่ได้ซื้อ ถามว่าออกอะไรไม่ได้ถามไม่ได้ซื้อกันเลยออกอะไรก็คือวันที่หนึ่งวันนั้นน่ะ
ก็เลยงวด งวดนี้ว่าจะซื้อใช่ไหม
ยังไม่รู้ให้คนอื่นซื้อ
อืม
เพราะตัวเองเพราะตัวเองซื้อแล้วมันเคยมีโชคนะต้องบอกให้คนอื่น
ชอบตัวไหน
บอกไปไม่มีใครซื้อ
ชอบงั้นตัวนี้ชอบตัวไหนงั้นงวดนี้
ชอบตัวนี้เลยค่ะ
สี่หนึ่งสาม
จ้ะ
สี่หนึ่งสามเลขของพระพรหมสีหน้าเพิ่นเอามาถวายหลวงปู่เนาะ
สวยเนาะพี่เนาะ
สวยอยู่เนาะ อ่าครับนี่
ซื้ออยู่ซื้ออยู่นั่น
คุณพี่
มายังไม่ได้ดูที่ไหนเห็นน้องตาไปเอามายังไม่ได้มาเห็น
ยังไม่ได้ดูขี่รถผ่านก็ไม่ได้สังเกตนะเมื่อกี้นี้เนาะ
มาเมื่อวานเองพี่มาเมื่อวานจ้ะมาเมื่อวาน
มาเมื่อวานเนี่ยอืม ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูศาลาเด้อวัดป่าหนองหลวงนะครับนี่เด้อศาลาก็ติดกระจกเรียบร้อยแล้วใน FC นะครับปิดกระยังขาดกระจกเยอะบ่อ๋อโอ้พระอาจารย์ ยังเหลือก็หน้าต่างหมดแล้ววะนี่โอ้ด้านนี้ยังขาดงบ แต่ด้านนั้นหมดแล้ว ยังบานนั้นเท่าไหร่พระอาจารย์นี่
บานเออหมื่นสองบานละหมื่นสองหมื่น
บานละหมื่นสองแต่ขาดกี่บานนี่ตอนนี้
เหลือขาดสามบาน
ขาดสามบานหมื่นสองหมื่น
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกอืม แต่ตอนนี้ก็มีเจ้าภาพใส่หมดแล้ว
สภาพสามหมื่น
เจ้าภาพใส่แล้วขาดสามบานนะครับสามหมื่นหก FC เด้อนะครับ วัดป่าหนองหลวงตอนนี้
ใครนี่หมดยาย
นะครับ นี่เป็นเป็นศาลา องค์องค์ที่แกะสลักจากหินนะครับ FC สายบุญของของของคุณพี่เฮียนุ้ยนะครับเฮียนุ้ยนะครับ แม่มานะสายบุญเฮียนุ้ยนะครับ ที่เอาแกะสลักจากหินนะครับมา แกะสลักจากหิน องค์ประธานพรนะครับ พุทธเมตตานะครับ ประธานพรนะครับ สวยงามมากนะครับ สาธุสาธุพุทธเมตตาสาธุ พุทธเมตตาเนาะพระอาจารย์
พระเมตตา
พุทธเมตตาองค์ประธานพรเนาะในตอนนี้ก็เป็นศาลาที่ติดกระจกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหลืออีกสามบานแค่นั้นเองนะครับ เป็นศาลา ขาดสามบานบานละหมื่นสองนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าภาพติดตั้งหมดแล้วนะครับอ่ะตอนนี้คุณพี่ก็กำลังทำความสะอาดนอนต้อนรับพระ ที่จะเดินทุดงมาเช็ดทั้งเตรียมน้ำน้ำชากาแฟเพื่อต้อนรับพระใช่ไหมพี่
จ้า
พระจะมาวันพรุ่งนี้
จ้า
เดินทุดงมาเรื่อยๆจะมาที่นี่ต่อถึงกี่โมงนะ
จ้าไปถึงตอนบ่าย บ่าย เพราะว่ามาตอนบ่าย
วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้
วันนี้วันที่อะไรที่สอง
สอง
ที่สามที่สี่ใส่
มาถึงพรุ่งนี้วันที่สาม
นี้
พรุ่งนี้วันที่สามตอนบ่ายใช่ไหม
จ้ะ
มามัน
มาวันนี้เรามาถึงบ่ายๆ
บ่ายๆวันนี้บ่อ๋อ
เดินกว่าจะถึง
เดินกว่าจะถึงเดินอย่างเดียว
เดินมาถึงว่ามาถึงนี่บ่ายๆนะพอวันนี้
แล้วก็จะ อ่าจำ
จ้ะ
จำวัดที่นี่คืนหนึ่งปฏิบัติคืนหนึ่งในป่า
จ้ะ จ้ะแล้วก็ตอนเช้าก็ใส่บาตร
ใส่บาตรให้ญาติโยมมาใส่บาตรแล้วก็
ใส่บาตร ฉันเสร็จ
ฉันเสร็จเดินต่ออีก
เดินต่อไปทางไหนไม่รู้ทีนี้
ครับ ครับพุทธศาสนิกชนมีหน้าที่ในการทำบุญตักบาตรแค่นั้นเองเนาะแต่อย่าลืมทำ
ใครอยากร่วมทำบุญทำมาตักตักบุญก็เลย
อาเชิญชวนพี่น้องบ้านหนองหลวงหน่อยสิเพื่อมาใครเห็นคลิปนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน
อืมก็รู้แหละ
อ่ะพี่อ่ะ
ไม่ได้ซื้อแบบ
อ่า ใครมาร่วมทำบุญพรุ่งนี้นะครับตักบาตรพรุ่งนี้เนาะ
จ้ะ
ที่วัดป่าหนองหลวงพระสงฆ์จำนวน 39 รูปนะครับอ่ะ
อืมที่สองที่สามที่สี่ตัดตัดที่สี่นะ
วัน วันที่สี่วันตักบาตร
อ่าที่สี่
อ่าวันที่สี่ตักบาตร
ถามหลวงตาถึงจะรู้
อ่า
ถามโยมโยมยังไม่ได้ถามหลวงตาต้องมีรู้รายละเอียด
โยมยังไม่ได้ทำหลวงตาเลยหนึ่งวัดป่าหนองหลวงนะครับไฮไลท์วัดป่าหนองหลวงก็เป็นป่าธรรมชาติป่าดงดิบป่าไกลป่าก็เยอะนะครับ เป็นสถานที่เจริญเร็วมากนะครับ คนกรีดเข้าถนนเกือบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะด้านหน้าก็จะมีอ่ะโอเคเลขก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ได้เลขแล้ว FC นะครับย้อนดูหลังก็ได้นะก็จดไว้นะครับเลขอยู่ด้านหน้านะครับ ทั้งเลขต่อหน้า พระพรหมสีนานและก็เลขรูปเหมือนหลวงปู่สวงมีเลขด้วยนะครับอ่ะโอเคลำลากันไปนะครับ สาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม